สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู หมูทอดเจียงฮายสูตร 2 วัตถุดิบของเราก็มีหมู 3 ชั้นแบบสไลด์บาง 500 กรัม อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ แล้วก็นำมาตัดหนังทิ้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเตรียมลูกผักชี 1 ช้อนชา รากผักชีซอย 1 ช้อนชา กระเทียมซอย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็โขลกทุกอย่างรวมกันให้พอแหลก พอแหลกดีแล้วเราก็นำมาใส่ลงในชามหมูค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 3 ช้อนโต๊ะ สำหรับแป้งทอดกรอบนี้ดิฉันใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างละเท่าๆกันนะคะ จากนั้นเราก็นวดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ซึมลงไปในเนื้อหมูค่ะ พอนวดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ 30 นาที พอหมักครบ 30 นาทีแล้วเราก็มาตั้งกระทะกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชกะให้พอท่วมหมูนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วรอจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัดค่ะ จากนั้นเราก็นำหมูใส่ลงไปทอด เราก็ทอดหมูไปจนกระทั่งสุกกรอบเป็นสีเหลืองทอง สำหรับคลิปนี้ดิฉันใช้เวลาทอดทั้งหมด 13 นาทีค่ะ พอหมูสุกกรอบได้ที่ดีแล้วก็สะเด็ดน้ำมันเอาหมูขึ้นค่ะ แล้วเราก็นำหมูไปจัดใส่จาน ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะเป็นข้าวเหนียวร้อนๆ หรือจะทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูหมูทอดเจียงฮายสูตร 2 หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ